ครบรอบ 84 พรรษาของในหลวงนะครับ ซึ่ง
ครับ
เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องขี้ขลาดของรัฐบาลนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วพระองค์ท่านเนี่ยก็คือสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่เสื้อสีเหลืองไปในงานเฉลิมฉลองพระองค์ท่านในวันใดวันหนึ่งเนี่ยเต็มท้องพระลานรูปทรงม้าอีกครั้งสักครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรฮะ
ครับ
ผมว่ามันเป็นความสุขของคนไทยนะที่จะใส่นะฮะเพราะฉะนั้นประกาศออกมาเลยครับว่าให้ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะไม่ต้องว่าก้ามอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอย่างเงี้ยนะอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทางช่อง
ผม
13 สยามไทยหรือว่าคนที่รักชาติรักบ้านรักเมืองรักสถาบันเนี่ย
ครับ
กำหนดกันวันใดวันหนึ่งเลยก็ได้ครับว่า
รณรงค์ ครับ
เราจะใส่เสื้อสีเหลืองพร้อมกันในวันนั้นให้ไปรวมกันที่ลานรูปทรงม้า
ครับ
ถ้าใครที่รักในหลวงออกมาถ้าใครที่ ติดภารกิจต่างๆก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า
ครับ
ตรงนี้อยากให้มีแกนนำที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
อันสุดท้ายนะครับผมว่าทักษิณไม่ควรเกิดเป็นคนไทยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณฮะเรื่องสีครับอาจารย์นะผมเชื่อว่า ก็คงจะมีการแก้ไขแน่นะฮะนะเพราะว่าเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลรักษาการก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะ เดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์นี่ยังไม่ได้เข้ามาบริหารคงมีการแก้ไขอย่างแน่นอนนะแล้วก็ควรจะเป็นสีประจำพระองค์ก็คือสีเหลืองนะครับ สายต่อมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสามท่านสมศักดิ์บางนารายงานตัวนะครับ
ครับเชิญครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่สายเมื่อสักครู่พูดถึง พลเอกสนธิบุญยรัตกรินผมนี่ปี๊ดเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่า <laughs> บอกว่า คืออย่างนี้ สนธิบุญยรัตกรินไม่ต้องไปหวังอะไรกับมันเลยเวลานี้มีสิ่งเดียวคือความกระสันอยากจะเป็นรัฐบาลจนใจจะขาด โดยที่มันให้เหตุผลว่านโยบายของพรรคมันเนี่ยจะได้เอามาช่วยเหลือประชาชนตามที่มันต้องการได้ โถเอ้ยผมอยากจะพูดคำว่าถุยแต่ไม่พูดนะฮะ ก็คืออย่างนี้ตอนปฏิวัติรัฐประหารท่านจำได้ไหมท่านจำได้ไหมเหตุผล4ข้อที่มันรัฐประหารคำบอกโกงกินกันขอโทษวงเล็บชิบหายเลย2มีการจับจ้วงสถาบันวงเล็บชิบหายเลยเหมือนกัน2ข้อพอผมไม่ต้องพูดถึง4ข้อ2ข้อพอ มันทำสักข้อไหมอะ นโยบายแค่เนี่ยนโยบายที่เวลานี้มันกำลังวาดฝันเอาไว้ที่มันร่างขึ้นมาที่จะเป็นหลอกลวงประชาชนจะเอามันเข้าสภาเนี่ย เอาแค่2ข้อนั้นนะมันทำหรือเปล่า เราร้องเราแหกปากวงเล็บแหกปากขอโทษเถอะบอกให้มันทำ มันก็ไม่ทำ มันยังหาว่าพวกเราที่พูดมากอีก เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอะไรกับไอ้ผู้ชายใต้กระโปรงคนนี้ วันนี้กระสันกระสันกระสันอยากจะเข้าร่วมรัฐบาล นะฮะ อย่าเลยไอ้พวกนี้อย่าไปพูดถึงมันไอ้สุรยุทธ์อีกตัวขอโทษเถอะผมแค้นมานี่ผมบอกตรงบ้านเมืองเขาเราที่กำลังจมลงสู่นรกเวลาเนี่ยเกิดจากน้ำมือของไอ้สนธิบุญยรัตกลินกับไอ้สุรยุทธ์จุลานนท์ เป็นกันอย่างเงี้ยต้องมาเดือดร้อนกันอย่างเงี้ยเราสู้เราแหกปากท่านจะเห็นได้ไหมที่เรากำลังสู้เดือดร้อนจะเป็นจะตายเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มีแต่ชาวบ้านทั้งนั้นน่ะ ส่วนไอ้พวกเวรตะไลพวกนั้นทำอะไร บ้านเมืองเราขอย้ำนะครับชิบหายเพราะไอ้สุรยุทธ์จุลานนท์กับไอ้สนธิบุญยรัตน์กลินขอพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ครับ
กรุณาใช้คำที่
สุภาพ
สุภาพ <laughs> พอดีท่านก็เป็นองคมนตรีด้วยแต่ว่า
ครับ
ระหว่างที่ท่านเป็นท่านก็สร้างความรู้สึกอึดอัดให้กับประชาชนอย่างหนักมากเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมเองก็กดท่านไม่น้อยเลยตอนนั้นนะฮะ
ครับ
กดท่านสุยุทธ์นะฮะ
ครับ
ส่วนท่านสนธิก็เหมือนกัน คุณแสงธรรมจากสุรินทร์บอกว่าเป็นพยัคฆ์อะเป็นพยัคฆ์ยี่เก <laughs> ก็น่าเห็นใจนะฮะคือว่า
ครับ
ค่ะ
ท่านก็จริงท่านน่าจะวางแล้วพูดตามจริงนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
นะฮะก็ตามต่อครับตามต่อครับ
ไปค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีท่านทั้งสามนะคะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งนะคะกกตค่ะ
อืม
กกตเนี่ย คือว่าเขาเป็นคนพูดเองเลยตั้งแต่แรกบอกมีการโกงกิน แล้วอยากให้ทหารออกมาปฏิวัติ
อืม
แล้วถ้ากับคุณเนี่ย ตรงกับภาษิตที่ว่าเขียนด้วยมือลบด้วยเท้านะคะ รู้แล้วก็ยังทำอีกผิดแล้วก็ยังผิดอีก ทั้งที่เป็นศาลแล้วก็เสียสถาบันศาลหมดเลยนะคะทำให้แบบ มัวหมองหมดเลย นะคะทำให้เสีย
ครับ
คือว่า ทำให้แปดเปื้อนถึง เบื้องสูงด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าทำในพระปรมาภิไธยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งว่า จริงๆเนี่ย คุณอะไรนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะที่จริงเนี่ย คุณเนี่ยจริงๆจริงๆอย่างใจลึกๆอยากให้คุณปฏิวัตินะคะแต่เห็นคุณหน่อมแนมเหลือเกิน แล้วคุณจะทำได้เหรอคะ บางคนเขาบอกว่าคุณเป็นสฤษดิ์น้อยมีคนมาเล่าว่าเป็นจอมพลสฤษดิ์อะค่ะ ฉันว่ามันไม่ใช่อะค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้แบบถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดจะปฏิวัติหรือว่าอะไรเงี้ยฉันว่าคุณไม่กล้าหรอก เพราะคุณเนี่ยแบบไม่มีศักดิ์ศรีเลย ขนาดได้ข่าวว่าเดินทางไปถึงดูไบเลยไปขอตำแหน่งเนี่ย
อืม
คุณก็ไม่มีศักดิ์ศรีแล้วแล้วก็ให้ เขมรมันย่ำยีหัวใจคนไทยนะคะ
อืม
ให้เขามา คุณวีระและคุณราตรีก็ยังไม่ได้กลับมาไม่ทราบว่าเป็นไงบ้าง และเรื่องว่าวันที่ ในหลวงทรงครบรอบนะ84 พรรษานี่นะคะ จริงๆเนี่ยอยากให้ใส่สีเหลืองหมดนะคะเพราะว่าเป็นสีของพระองค์ท่านนะคะ ตอนที่พันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย เขาก็ยัดเยียดให้เราเป็นพวกเสื้อเหลืองแต่เราก็ยินดีและภาคภูมิใจมากเพราะเราอะเหลืองอยู่แล้วใจก็เหลืองตัวก็เหลือง
ครับ
ใส่เสื้อเหลืองอะค่ะคือว่ายอมพลีชีพเพื่อท่านเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
อืม
นะคะ
ครับครับ
และอีกอย่างนะคะ
ครับ
อย่า ที่พูดจะถูกค่ะที่ว่ารัฐบาลเนี่ยขี้ขลาด
อืม
ไม่กล้าแสดงออกมา กลัวว่า คือว่าเคยพูด ยัดเยียดความผิดให้เสื้อเหลืองไงคะว่ามีทั้งเหลืองและแดงเป็นปัญหา
อืม
คุณไม่ได้ดูว่าเหลืองเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
ครับ ครับ
แดงเนี่ยเผาบ้านเผาเมืองโกงบ้านโกงเมือง
ครับ
แล้วก็
ครับครับ
และอย่างคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
อย่างยายปูเนี่ย ยิ่งอัปลักษณ์เนี่ยยิ่งมาอยู่เนี่ยจริงรับไม่ได้เลยนะจริงทุกวันนี้รับไม่ได้เลย
ครับ
ถึงจะยังไงก็รับไม่ได้เพราะมีแต่คนแบบนี้มาเป็นถามจริงๆเขาจะดีได้ไงอย่างอาจารย์ไพศาลวันนั้นก็ โทรเข้ามาบอกก็บอกว่าให้เขาทำงานไปก่อนคุณคิดดูเด็ขั้นพื้นฐานเขาโกงขึ้นมาแล้วอ่ะเขาต้องมาถอนทุนเนี่ยเขาจะดีได้ไงอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
คือว่าต้นทุนอ่ะเขาโกงมาแล้วอ่ะ ขั้นพื้นฐานอ่ะ
ครับ
ขั้นแบบเข้ามาถึงก็โกงแล้วแล้วมันจะมีอะไรดีเขาก็ต้องมาถอนทุนอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็พูดอะไรไม่เป็นเลยอ่านแต่สคริปต์พูดแต่คำเก่าๆไม่เป็นตัวของตัวเองไงคะ ใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆอยาก พันธมิตรเราต้องเข้มแข็งนะคะต้องช่วยกัน
ครับ อืม
แล้วก็วันที่ วันเฉลิมฉลองของท่านนะคะ
ครับ
ขอให้ใส่เสื้อเหลืองกันทุกคนเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้พี่เขาพูดบอกเสื้อเหลืองนะฮะใจเหลืองกายเหลืองฮะผมมีมากกว่านั้นนะฮะ
ครับ ครับ นะฮะ
ผมมีตรงนี้ด้วยเหลืองฮะ คางเหลือง
<laughs> คางเหลือง
<laughs> อ๋อมีสายสุดท้ายค่ะ
พอได้สายสุดท้ายนะอาจารย์ นะครับขออนุญาตเป็นสายสุดท้ายกันแล้วกันครับ
<chuckles>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องหลีทีวีนะครับเบาทีวีครับ
ต้องเบาเสียงทีวีด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อา
อ๋อ
ทั้งสอง
คุณยาย
คุณยายครับ
น้องฟ้าด้วยนะ
ประมวล สวัสดีคุณยายค่ะ
น้องฟ้านี่ขยันขันแข็งจริงๆเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยายชอบ
ค่ะ
แล้วทีนี้ยายก็ขอประนาม นายณัฐกรนะคะยายไม่เรียกหม่อมหลวงนะ ยายจะเรียกแต่อาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาแค่นั้นที่ออกมาสู้กับภาคประชาชนยายชื่นชมท่านนะ
ครับ
แล้วทีนี้ ไอ้สำหรับสายที่สองนี่ขอให้แต่งกลอนมาหน่อยนะยายนั่งน้ำตาไหลเลย แต่ยายนี่จะใส่เสื้อเหลืองเพราะว่ายายเคยได้ฟังพระองค์ท่านตรัสว่าพระองค์ชอบเหลืองพระจันทร์เวลาไหน พระองค์ท่านถูก ว่ามากๆยายก็จะมองขึ้นไปบนพระจันทร์ยายจะเห็นปู่สังกษาย่าสังกสี ยายจะเห็นสมเด็จย่า ยายจะเอาใจช่วยแม้แต่จะตายเหมือนสายตะกี้นี่แหละยายก็จะจงรักภักดี
ครับ
ยายมาจากอาจารย์หนึ่งแก่นกับอาจารย์ท่านชัยวัฒน์นะคะ
ครับ
จนบัดนี้เราก็ยังไม่เคยแยกจากกันก็คิดว่าจะอยู่ต่อไปอาจารย์อย่าไปหลงพูดสุภาพนักหลายไอ้ข้างโคกก็เรียกคุณขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณยายดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เห็นกลุ่มคนเสื้อแดงแกนนำฮะไปรายงานตัวที่สภา
ครับผม ครับ
ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะฮะเขายังติดคุกอยู่
อืม ครับ
อืม
แล้วเขาเมื่อไม่นานมานี้เมื่อปีที่แล้วเขาขึ้นเวทีปราศัยเขาก็
ครับ ครับ
พูดเปล่าพูดแบบไม่เหมาะสม
ครับ
ค่ะ
ไม่ถึงได้ถึงปีเขาไปติดคุกมา9 เดือน แล้วก็ใส่สูทมารายงานตัวที่สภา
ครับ
ฟังดู
ครับ
เห็นภาพแล้ว
อืม
มันนึกอยู่เหมือนกันนะว่าผมอยู่ข้างคนผิด
ว่าเกิดอะไรขึ้น
กลายมาเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์หรือว่า
<chuckles>
อา
ค่ะ
ไปทำไร่ไถนา
ครับ
แต่เขาต่อสู้ให้กับนาย
ครับ
อืม
ไม่รู้มันจะผิดจะถูกแต่สุดท้ายเขาถือว่าได้ดิบได้ดีหรือเปล่าวันนี้ถ้า
อืม
อืมจริงค่ะ
พูดตามจริง ได้เป็นสสนะ
อืมครับ
อืม
ไอ้ผมท่านคุณยายบอกว่าผมไปเรียกธงเรียกท่านอ่ะ
ครับ ครับ
ก็เขาเป็นสส
อืม
สสทั่วไปเขาก็เรียกว่าท่านเป็นรัฐมนตรีก็ต้องเรียกท่านเดี๋ยวต่อไปคุณณัฐวุฒิก็ต้องเป็นรัฐมนตรีต
ครับ ก็เป็น้ท่านอีก
องเรียกว่าท่าน
หรือไม่
หรือเปล่า
อา
อืมค่ะ
นะครับคุณฟ้าครับสั้นๆครับเชิญครับ
สั้นๆ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าเรารักในหลวงนะคะ แล้วก็ต้อง
ครับ
เดินตามรอยพระองค์ท่านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ปกติคุณฟ้าเวลาเข้ารายการทีวีจะต้องมีธงชาติอยู่ที่ โหนกแก้มนะ
<chuckles> หนูรักในหลวงค่ะเหมือนคุณยายประมวล
<laughs> ครับผม นะครับ เมื่อวานนี้ผมดูการจับฉลากแบ่งสายนะฮะฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะฮะก็เอาใจช่วยกันแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะที่จะเข้าสู่รอบลึกๆนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่ผ่านมาก็เชลซีของอาจารย์
ครับ
สมหวัง
สมหวัง 40
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือสู้เพื่อบ้านเมืองครับทุกวันอาทิตย์ในช่วง
ค่ะ
19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาขอบคุณทุกสายนะครับที่ยกโทรศัพท์มาพูดคุยกัน แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นณวันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะสะท้อนเรื่องราวแนวคิด และส่วนหนึ่งก็คือการแสดงความคิดเห็นภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญที่เรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับเราทั้ง3ท่านอาจารย์หนึ่งแก่นบุญรอดคุณฟ้าพรทิพาและผมรัชตะสมรธินกรจากลาไปก่อนเจอกันในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่